สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวสินค้านะครับ ของตัว บัลโลเซ่นะครับ เป็นสินค้าทดลองนะครับ ตัวนี้จะบำรุง เรื่องผิวพรรณนะครับ เป็นอาหารบำรุงผิวนะครับ ตัวนี้จะช่วยเรื่อง เอ่อ ผิวพรรณนะครับ เปล่งปลั่งมีน้ำมีนวลนะครับ แล้วก็ ลบรอยตีนการอยเหี่ยวย่นนะครับ ลดรอยจุด ด่างดำ ลดรอยคล้ำจุดด่างดำ บนใบหน้านะครับ ลบรอยตีนการอยเหี่ยวย่น อ่ะเดี๋ยวผมจะ นี่ เดี๋ยวผมจะทานให้ดูนะครับ นี่ครับ โอเคนะครับ